ฝนตกรินรินหอมกลิ่นดิน ถูกไอฝน จากบ้านนามาโดน สิเป็นจั่งใดหนอป่านนี้ ฝนย้อยลงมา ท้องไร่ท้องนาหญ้าเขียวขจี หน่อไม้ไฟผักติ้วกุดจี่ ฮอดมื้อนี้ไผสิสนใจ เสียงฝนริน ฝนตกรินรินหอมหินหินอยู่ในหัว คือกลิ่นขี้ควายขี้วัว กลิ่นดอกสะแบงเบ่งบานเป็นพวง ส่งสายตาเหงา ผ่านม่านฝนคงคาเมืองหลวง ฝากใจกลับไปถามทวง คิดฮอดข้อยบ่ อีพ่ออีแม่ ฝนตกริน ไปไหนไม่ได้ กินตำบักหุ่ง กินตำบักหุ่งแต่เช้าเลย สมปอง สมปอง มาแล้วเจ๊ด่วน เจ๊ด่วนมาแล้ว เขาก็มาซุ่มกัน ฝนตกรินเบิดคืน เจ๊ด่วนขายของได้ไหมเนาะวันนี้ เอ็นแก้วมีบ่ เป็นตาขี่รถไปเอาบ่ เจ๊ด่วนขายของไม่ได้ วันนี้เจ๊ด่วนจะขายสบู่ แต่กินแลงส้มตำ ใส่มะกอก ใส่มะกอกนิดหน่อย ไม่หน่อยแล้ว ใส่เยอะเลย มะกอก เมื่อคืนไปเที่ยวไสเจ๊ด่วน เจ๊ด่วนไปเที่ยวไหนเมื่อคืนนี้ กับคนสวย เห็นอยู่นะ ตึง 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 กินแล้วก็นอน วันนี้วันหยุด เมื่อวานวันหวยออก เอ้า ของหน้าบ่มีน้ำ ลำปางคือหมา ยังไม่กลับเหรอ ไส้อั่ว ไส้อั่ว ไม่มี ไปกินไส้อั่ว ไส้อั่ว ไส้อั่วเหรอ อยู่ลำปางฝนยังไม่ อันนี้รินตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว เขาบอกว่าทางชลบุรีฝนไม่ตก ว่าซั่นว่า ปั่นจักรยานเสยอยู่ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าต้มเอง ปลาร้าต้มสูตรนี้ไม่เท่าไหร่ มีแต่กลิ่น มีแต่กลิ่นติดมือ แต่ไม่มีกลิ่นในจมูก รอปลาร้าจากชัยภูมิยังไม่ได้ เราก็ต้องต้มเอง ป๊อบ ใส่สอง ใส่สองเลย ใส่สองเลย เผ็ดไหม ไม่เผ็ด ไอ้มันว่าอันนี้ไปเกิดป้าดัน ไปเกิดผู้กอง ตากฝน เอาเหรอ ลูกเกิดคุณนายลุงเหรอ เห็นแต่โพสต์ ฉลองอยู่ที่ไหน Happy birthday วันฟันวันนี้ เมื่อวานวันเกิดเยอะ วันเกิดคนหลาย เมื่อวานป้านัน ป้านัน ผู้กอง พระยืน แซ่บ แซ่บ แซ่บแต่ไม่เผ็ด วันนี้เราจะไม่กินเผ็ด ฝานไว้ สดๆ เมื่อคืนนี้ วันนี้จะกินส้มตำทั้งวัน <laughs> หัวขวัญแสดงว่าถูกใจว่ายังไม่เอาปลาร้ามาให้ตำใช่ไหม วันนี้เราจะไม่กินแบบแดงๆ ปั่นจักรยาน โอ้ย ออกกำลังกายบ่ได้ ออกกำลังกายไม่ได้ก็นอน เมื่อกี้ออกไปซื้อปิ้งไก่ อร่อย ถ้าได้ปลาร้าจากโคราชหรือว่าชัยภูมิจะอร่อยกว่านี้ และอึ่ง <laughs> ปลาร้าทุกวันนี้เขาไม่กิน เขาไม่กินปลาร้าดิบ เขากินปลาร้าต้มสุกกันแม่นบ่ เขาก็ต้องกินปลาร้าต้มสุกคือกัน แต่ไม่ต้องกินเผ็ดวันนี้ วันหยุดพักผ่อน กินแบบสบายท้อง ฝนตกรินริน เมื่อวานนี้คิดฮอดผู้เฒ่า ฝนตกริน ผู้เฒ่าเคยพาดำนาตากฝน คิดฮอดอีแม่อีพ่อมาแล้ว เจ้าพ่อคีรีรัตน์นิคม ตอนนี้เขากำลังชนแก้วกันอยู่ ส้มตำแซ่บ อย่าบอกใคร สุริยนต์ มณีศรีมาแล้ว เจ้าพ่อสวนยางและเจ้าพ่อห้องพัก ผู้ใดมีห้องพักอยากไปอยู่เมืองเลย ลูกหลานไปอยู่เมืองเลย อยากได้ห้องพักติดต่อมาเด้อ เดี๋ยวจะติดต่อให้กับท่านสุริยนต์ มณีศรี พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ไปกิน จิ๊ก วับ ฟับ แต่สิว่าบ่ให้เบิ่งฝน ถ้าคือฝนตก วับ